โบฮาชุกประกาศผมเก่งที่สุดในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นเซอร์ฮีโบฮาชุค นักชกชาวยูเครนได้ออกมาประกาศว่าเขาเก่งที่สุดในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ก่อนขึ้นชกในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้สหรัฐอเมริกากับทางไมคานฟ็อกซ์ซึ่งโบฮาชุคเขาได้กล่าวว่า ผมรู้สึกว่าตัวผมเป็นนักชกในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทที่ดีที่สุดในโลก โดยคณะกรรมการจัดอันดับนานาชาติ ได้จัดอันดับให้เขาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของพิกัดรุ่นนี้ และเขาก็ยินดีที่จะยังคงแข่งขันต่อไป ซึ่งถือเป็นการอ้างเหตุผลได้ดีกว่า นี่จะเป็นการชกครั้งที่ สี่ ของเขาในช่วง สิบสี่ เดือนที่ผ่านมา เซอร์ฮีโบฮาชุคเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง เมื่อไม่นานมานี้เขาได้ดวลตัวต่อตัวกับทางนักชกดาวรุ่งอย่างเวอร์จิล ออร์ติส จูเนียร์แต่ก็แพ้คะแนนไปแบบเฉียดฉิว ก่อนที่เขาจะกลับมาฟอร์มเก่ง ด้วยการเอาชนะอิสมาเอล เดวิดอย่างเด็ดขาดในยกที่ หก โบฮาชุคจะพบกับไมคานฟ็อกที่มีสถิติการชกชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง ชนะน็อก ห้า ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้ง ส่วนคู่รองของงานอีเวนต์นี้เป็นทางโอมาเทนิแดดเขาจะพบกับทางอเล็กซานเดอร์ เอสปิโนซานั่นเอง